โอ้ยมีโยยกคงเงยไปแค่แต่โดยโอมเหมือนโอ้ยบูร์แกเรุบกรนดมโดยอัคคโม អធាប្រមុយខេសោណាសរព ्रिय ធម្មតានអេជិលំតិហេតៃវាសការិគុណីយំប្រមិរិខ